Okay, soon as I stepped in the club, I hit up the back, show my
สวัสดีค่ะ ลิซ่า blackpink กำลังเข้ายึดพื้นที่ในจีนแผ่นดินใหญ่ ในฐานะศิลปินที่เต็มไปด้วยทักษะ พรสวรรค์ และความงามที่โดดเด่น รวมไปถึงความสดใส ใสซื่อบริสุทธิ์จนน่าหลงใหลของเธอ ลิซ่ารับหน้าที่เป็น Dance Mentor สำหรับรายการออดิชั่นของจีน YouthWithYou สอง รายการที่กำลังออกอากาศบนแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน iQIYI ลิซ่ากลายเป็นจุดศูนย์กลางของความนิยมทันทีหลังจากออกรายการ YouthWithYou สอง ออกอากาศทุกครั้ง ลิซ่าจะปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศจีน และชื่อจะถูกค้นหาแบบเรียลไทม์ ซึ่งทุกการเคลื่อนไหวของเธอจะกลายเป็นหัวข้อ บัญชีเหวยปอของเธอมีผู้ติดตามมากกว่า สี่ ล้านคนในช่วงเวลาสั้นๆ และจำนวนผู้ติดตาม อินสตาแกรม ก็เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านคนนี่เป็นหนึ่งใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ดีที่สุดในโลก และยังเป็นดาราเกาหลีที่มีจำนวนผู้ติดตามมากที่สุด คาริสมาบนเวทีที่ไม่มีใครเทียบ ความสามารถที่งดงาม ได้รับการพิสูจน์แล้ว ลิซ่าแสดงให้ผู้ชมเห็นถึงเวทีที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ในช่วงเวลาที่ออกอากาศครั้งแรกของรายการ ลิซ่าได้แสดงเวทีโซโล่แดนซ์ในเพลง In the Name of Love และ Attention trainee บางคนที่ได้รับชมถึงกับหลั่งน้ำตา ซึ่งได้รับการตอบสนองอย่างร้อนแรงทันที วิดีโอ solo stage ของลิซ่าจากเวยป๋อในแฮชแท็ก ลิซ่าฉิงเชิญ You Need to Stage มีผู้รับชมมากกว่า สี่ร้อย ล้านวิว ซึ่งนั่นทำให้ตระหนักถึงความนิยมของเธอ และเพลงประกอบของรายการ วิดีโอ Dance Practice Yes OK ของลิซ่ามียอดไลค์ทะลุเกิน หนึ่ง ล้านไลค์เป็นครั้งแรกลิซ่าแสดงให้เห็นถึงความสามารถต่างๆ และการปรากฏตัวของเธอด้วยเวทีที่หาที่เปรียบไม่ได้ ทำให้เจาะลึกเข้าไปในหัวใจของแฟนๆชาวจีนจำนวนมาก รวมถึงผู้ฝึกหัดอีกด้วย ในฐานะ mentor performance แบบเต็มรูปแบบของเธอนั้น สร้างความประทับใจยิ่งกว่าเดิม ลิซ่าตรวจสอบขั้นตอนทุกอย่างของ trainee อย่างระมัดระวังและรอบคอบ ใส่ใจ trainee อย่างละเอียดตั้งแต่มอบความอบอุ่น ส่งเสียงให้กำลังใจในช่วงเวลาที่ trainee กำลังเครียด และเป็นกังวลสำหรับบทบาท mentor ลิซ่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine.